รู้จักกันหรือยังน้องหมาสายพันธุ์ใหม่ไซบีเรียนไซส์จิ๋วน้อง Pomsky นี่เองเป็นลูกผสมระหว่างไซบีเรียนฮัสกี้กับปอมเมอเรเนียนนะได้ตาสีฟ้าสวยและลักษณะนิสัยมาจากไซบีเรียนฮัสกี้นะ
น้อง ได้ และ
ได้ขนาดตัวและความขี้อ้อนมาจากปอมทำให้น้องหมาสายพันธุ์นี้มีความขี้อ้อนและติดคนสุดๆเลย เห็นน้องเป็นลูกครึ่งแบบเนี้ยพ่อแม่น้องไม่ได้เป็นปอมหรือเป็นไซนะน้องเป็น Pomsky มาหลายรุ่นแล้วนำเข้าจากเกาหลีสายพันธุ์เสถียรแล้วนะทุกคนโตเต็มวัยเนี่ยน้ำหนักอยู่ระหว่าง
โต
สี่ถึงห้า กิโลเองโรคประจำสายพันธุ์น้องหมาปอมอย่างสะบ้าขึ้นเนี่ยก็ลดไปด้วยนะได้ความแข็งแรงของไซบีเรียนเข้ามาอุดช่องโหว่นี้มีนิสัยที่น่ารัก
แล้ว นะ มี
friendly เข้ากับคนแปลกหน้าได้ง่ายสุดๆเลยอย่างบางทีเพื่อนแปลกหน้ามาเนี่ยเขาไม่เคยเจอเขากระโดดไปใส่จะเลียปากจะทักทายอะไรเงี้ยหรือจะมองว่าไม่เหมาะกับการเลี้ยงเฝ้าบ้านก็ได้นะแล้วบางมุมเขาจะได้นิสัยชอบหอนแบบไซมาด้วยแหละการที่นั่งเฝ้าหน้าประตูนั่งเฝ้าหน้ารั้วแล้วเห่าคนแปลกหน้าของปอมเนี่ยก็หายไปเลยข้อดีของ
อย่าง หรือ แล้ว แหละ ข้อ
Pomsky เกาหลีที่ต่างจากทางไทยและยุโรปก็คือพัฒนาสายพันธุ์มาให้มีขนาดเล็กอยู่ระหว่าง
เขา
สี่ถึงห้า กิโลเองทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลลูกๆได้ง่ายนะพาไปไหนมาไหนก็สะดวกด้วยคาดว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีใครที่อยากได้
คาด
Pomsky ไม่ต้องนำเข้าแล้วนะเด็กที่บ้านเราใกล้จะพร้อมตั้งครรภ์แล้วล่ะ
เด็ก